สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดวงพร บทไธสงนะคะ มาจากอนามัยสมอพือนะคะ วันนี้ลงมาเยี่ยมบ้านเพื่อประเมินกิจวัตรประจำวันขั้นพื้นฐานนะคะ ก็คือ ADL อ่ะคุณป้าชื่อว่า
ป้าจอยจ้ะ
ป้าจอยนะคะ คุณป้าจอยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
70จ้ะ
70เช้านี้ใครทำกับข้าวให้คะ
ลูกทำให้กิน
แล้วสามารถรับประทานได้เองไหมจ๊ะหรือว่ามีคนคอยหรือว่าลูกหลานเตรียมช้อนไว้ให้
ลูกเตรียมไว้ให้แล้วก็มากินเอง
แล้วกิจวัตรประจำวันเช่นอาบน้ำเนี่ยคุณป้าจอยสามารถอาบน้ำได้เองไหมคะ
อาบได้
แล้วล้างหน้าแปรงฟันหวีผมทำได้เองไหมจ๊ะ
ทำได้
แล้ว เวลาใช้ห้องน้ำเนี่ยค่ะเวลาที่ป้าจอยเข้าห้องน้ำป้าจอยสามารถ เข้าห้องน้ำได้เองหรือว่าต้องแบบนั่งนานๆแล้วต้องมีลูกคอยช่วยไหม
พอมันเข้านานลูกก็ต้องมาช่วยยกขึ้น
แล้วปัสสาวะคุณป้าจอยสามารถกั้นได้ไหมคะใน1สัปดาห์
มันก็มีได้บ้าง
แล้วการขับถ่ายล่ะคะกั้นได้ไหม
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็ไหลออกมาเอง
แล้วการ เสื้อผ้าเนี่ยคุณป้าจอยสามารถใส่ได้เองไหมจ๊ะ
ใส่ได้แต่ว่ากระดุมมันเล็กติดเองไม่ได้
แล้ว ลุกจากที่นอนเนี่ยไปเก้าอี้คุณป้าจอยสามารถทำได้ไหมจ๊ะ
ทำไม่ได้ต้องมีลูกคอยช่วยยกช่วยพยุงไป
แล้ว เดินภายในบ้านเนี่ยคุณป้าจอยสามารถ เดินได้เปล่า
เดินไม่ได้ลูกพยุงไม่ก็ลูกไม่อยู่ก็ หาไม้เท้าเดิน พยุงเอา
แล้วบ้านป้าจอยมีกี่ชั้นจ๊ะ
มี2ชั้น
แล้วเวลาขึ้นแล้วป้าจอยอยู่ข้างบนนอนข้างบนหรือข้างล่างจ๊ะ
นอนข้างบน
แล้วเวลาขึ้นบันไดเนี่ยคุณป้าจอยต้องเดินขึ้นเองหรือว่ามีลูกคอยช่วยจ๊ะ
ลูกก็ช่วยเหมือนเดิม
ลูกก็ช่วยโอเค สรุปนะคะคะแนนก็ ADL เราได้12คะแนนนะคะก็คือติดสังคมก็คืออยากแนะนำคุณป้าจอยเนี่ยค่ะ อาจจะจัดสิ่งแวดล้อมหรือว่าบอกลูกอะค่ะจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้เป็นระบบระเบียบก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดการพลัดตกหกล้มได้นะคะหรือว่าการขึ้นบันไดแล้วบันไดมีราวจับไหมจ๊ะ
มีข้างนึง
ก็เวลาขึ้นก็อาจจะขึ้นหรือว่ามีคนคอยช่วยเนาะเพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มได้แล้วห้องน้ำเป็นแบบนั่ง แบบชักโครกหรือนั่งยองจ๊ะ
เป็นชักโครกธรรมดาเนี่ย
แล้วมีราวจับไหมจ๊ะ
ไม่มี
ไม่มีโอเคงั้นถ้า ยังไงถ้าสามารถแบบพอมี ทรัพย์ทุนทรัพย์ก็อาจจะทำราวจับหรือว่าให้คุณยายเนี่ยไม่เกิดการพลัดตกหกล้มได้นะแล้วก็การกั้นปัสสาวะกับการขับถ่ายเนี่ยก็อยากจะสอนให้คุณป้าจอยขมิบนะเดี๋ยวคุณป้าจอยหายใจเข้าหายใจออกนะ แล้วเราก็จะขมิบก้นนะจ๊ะ10 วิเราก็นับ1ถึง10พอ1ถึง10ปุ๊บเราก็คลายแล้วก็ปล่อยไว้อีก10วิแล้วเราก็ค่อยมาขมิบอีก10วินะจ๊ะ สามารถทำได้15ครั้งก็คือจะรวมเป็น50 15ครั้งก็คือจะรวมเป็น50ครั้งนะจ๊ะก็คืออยากให้ป้าจอยเนี่ย ถ้าทำได้หรือว่า สามารถวันหนึ่งทำได้ครั้งสองครั้งก็อาจจะเพิ่มไปวันละครั้งสองครั้งเพิ่มไปเรื่อยๆอาจจะเพราะว่ามันจะเห็นผลภายใน 4-6 สัปดาห์เนาะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะพวกเนื้อนมไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มร่างกายให้สุขภาพร่างกายของเรามันแข็งแรงขึ้นนะคะวันนี้ เราพอวันนี้นะคะก็ จบ การเยี่ยมบ้านแล้วแล้วก็ อยากเดี๋ยวว่าถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวก็จะประเมินอีกนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณจ้ะ